สวัสดีชาวธาตุน้ำนะคะ กลับมาพบกันในช่อง ploy19 tarot คลิปนี้เป็นความรักของชาวธาตุน้ำที่เป็นรักสามเศร้าเนาะใครที่มีความรักดีข้ามไปเลยค่ะไม่เหมาะกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะเดี๋ยวเป็น mindset ที่ไม่ดีเดี๋ยวไปหวาดระแวงกันชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะเรื่องราวอยู่ประจำเดือนเมษายน67 นี้นะคะก็ดูเป็นแค่ guideline นะคะอย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะทิ้ง ID line ไว้ให้แล้วราคาค่าครูนะคะก็สำหรับเปิดให้2ดวงก็คือดวงคุณและคู่ของคุณนะคะคนที่คุณกำลังมีปัญหากันเปิดให้2ดวง30 นาทีแบบโทรคุยนะคะ500 บาทค่ะแอดไลน์มาได้เลยหรือว่าใครอยากเรียนอ่านไพ่นะคะก็แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดกันนะคะรับสอนอ่านไพ่ค่ะสอนตัวต่อตัวไม่ต้องเดินทางมาวิดีโอคอลคุยกันเนาะนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์เป็นยังไงขอดูหน่อยค่ะทำไมถึงเกิดปัญหาขึ้นนะคะขอดูหน่อย1ถ้วยมีคนเอาความรักใหม่ๆเข้ามาค่ะเป็น3ถ้วยนะคะความสัมพันธ์3เศร้านะก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันนัวเนียในระบบสามเศร้าอาจจะเป็นคนอายุน้อยด้วยนะคะทั้งที่ว่าเหมือนเคยพูดเคยตกลงกันเรื่องนี้แล้วนะคะสัญญาว่าจะทำให้ตัวให้ดีขึ้นแต่ก็ นะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะหรือว่าอยู่ไกลนะใช้ออนไลน์สื่อสารกันไม่ว่าจะเป็นคนที่มาก่อนหรือมาหลังอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้นะคะทีนี้ความสัมพันธ์เหมือนพยายามจะเคลียร์พยายามจะตัดสินแต่ว่าความสัมพันธ์นี้มีชาวราศีสิงห์มาเกี่ยวข้องนะคะชาวราศีสิงห์แล้วก็หรือเป็นชาวต่างชาติเป็นคนที่ต่างที่ต่างถิ่นอยู่ห่างไกลกันได้นะคะอันนี้สายต่าง แตกต่างกันนิสัยใจคออายุที่แตกต่างกันด้วยทีนี้ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้มากับกันไปหลายรอบแล้วนะคะไม่ว่าคุณจะมาก่อนหรือมาหลังเนี่ยความสัมพันธ์นี้มันคือยังวนเวียนกันอยู่ในรูปแบบความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะทำให้มีปัญหาบางคนถึงขั้นกำลังคิดจะแต่งงานกันด้วยวางแผนวางอนาคตบางคนซื้อบ้านนะคะวางอนาคตร่วมกันเลยนะสุดท้ายก็มาเจอกับปัญหาที่ถูกทำรับหลังถูกทำซ้ำเดิมแบบซ้ำๆอยากกลับไปแก้ไขพูดว่าจะแก้ไขแต่ก็ทำไม่ได้นะนั่นคือลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันทำให้เหนื่อยแล้วก็ทำให้ปัญหามันยืดเยื้ออยู่ในตอนนี้นะคะ ขอดูเพิ่มค่ะนะโอ้นะความสัมพันธ์นี้ต้องใช้ความอดทนมันอยู่กันด้วยปัญหามันเริ่มต้นกับปัญหามาในระดับหนึ่งแล้วนะคะก็พยายามจะสู้เหมือนคุณก็บอกตัวเองนะว่าสู้แล้วมันอาจจะเป็นผลดีอาจจะชนะอาจจะได้สิ่งที่ คุณคิดว่าเขาเรียกว่าอะไรเดีย ผ่านเรื่องนี้ไปได้สู้แล้วมันจะผ่านสู้แล้วมันจะดีขึ้นแต่ว่าเปล่านะคะคือยิ่งทำมันยิ่งพอกพูนในความรู้สึกที่ทำให้เสียอกเสียใจนะคะชาวธาตุน้ำมาดูพลังงานของคุณ5ใบแล้วก็ของเขา5ใบค่ะพลังงานของชาวธาตุน้ำ5ใบแล้วก็คู่กรณี5ใบค่ะ พลังงานของชาวธาตุน้ำ5ใบค่ะได้ไพ่7เหรียญได้ไพ่1ดาบอ๋อ1ไม้เท้าขออภัย1ไม้เท้าอัศวินถือเหรียญ The Chariot ชาวกรกฎมาแล้วนะคะชาวกรกฎชาวต่างชาติทหารหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางไปนู่นมานี่อยู่ ไม่เป็นที่หรือว่าทำงานขับรถนะคะใช้กับการเดินทาง3ถ้วยตัวเขาเป็นพลังงาน3ถ้วยควีนถ้วยค่ะโหธาตุน้ำก็เด่นเลยนะธาตุน้ำกันเองนะคะ5ไม้เท้า3ดาบแล้วก็ The Tower โอ้เกิดขึ้นแล้วนะคะบางคนเพิ่งจับโป๊ะได้ใหม่ๆเลยนะคะเพราะว่าเกิดปัญหาให้บอกว่าตัวคุณเองเฝ้ามองพฤติกรรมเดือนนี้คุณจะเป็นลักษณะของการเฝ้ามองพฤติกรรมการเฝ้ามอง ปัญหานะคะสิ่งที่คุณได้พูดไปแล้วสิ่งที่คุณได้เอ่ยไปแล้วนะว่าจะจัดการยังไงแล้วคุณก็จะเป็นการเฝ้ามองความคิดของคุณก็คือหวังว่าสิ่งใหม่จะเกิดขึ้นการที่จะทำอะไรมันจะควรจะเกิดขึ้นน่ะคุณก็คาดหวังนะเพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันดำเนินมาในระดับหนึ่งแล้วบางคนเป็นครอบครัวมีลูกด้วยมีสิ่งที่จะต้องสานกันต่อไปนะจิตใต้สำนึกคุณกับความคิดเนี่ยมันค่อนข้างตรงกันว่าจิตใต้สำนึกบอกว่าเรามาในระดับหนึ่งแล้วนะความสัมพันธ์ของเรามันมาตรงกลางและมันมาพร้อมที่จะโตไปกว่านี้ละแต่ว่า ความคิดก็บอกว่าอยากให้กลับมาทำให้มันดีเริ่มใหม่ก็ได้นะเริ่มใหม่ก็ได้ คุณสู้มาเยอะอะในอดีตเป็นไพ่ The Chariot อะคุณเป็นนักสู้คุณเป็นคนที่แบบพยายามมากๆตัวคุณเองเลยนะอันนี้ธาตุน้ำแล้วนี่ก็ขึ้นไพ่กรกฎมาก็ต้นธาตุเลยนะกรกฎก็คือแบบความแข็งแกร่งความสู้อ่ะมันมีเต็มอะค่ะชาวกรกฎนะจริงๆชาวกรกฎอ่ะเจอปัญหา ถ้าเจอปัญหาก็ เจอนะแต่ว่าผ่านได้อยู่เสมอค่ะเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณก็เป็นคนที่มันอาจจะเขาเรียกว่าอะไร ไม่ลุ่มลุ่มดอนดอนแต่คุณก็สู้ของคุณได้อะไรเงี้ยค่ะเนื่องชาวกรกฎก็ ค่อนข้างสู้ค่อนข้างพยายามมานานบางทีความสัมพันธ์ของพวกคุณมันอยู่ห่างไกลกันอาจจะอยู่ห่างไกลกันมันก็ การ support การดูแลหรือความห่างเหินมันมีอยู่ในตรงนั้นนะคะมันก็เลยทำให้ปัญหามันเกิดขึ้นทีนี้ไพ่บอกว่าเดือนนี้คุณจะเฝ้ามองแล้วก็อยู่เงียบๆนะ อยู่เงียบๆด้วยความเครียดถึงแม้ว่าคุณจะติดต่อกันหรือพูดคุยกันหรือว่าสานสัมพันธ์ใดๆแต่คุณจะมีมุมส่วนตัวที่มันมีความทุกข์อยู่ในใจ จะเอาเรื่องนี้ออกไปจากหัวได้ไงจะรอคำตอบหรือการเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยจะทำยังไงให้ทุกอย่างมันดีขึ้นหรือความรู้สึกเรามันดีขึ้นบางทีแอบร้องไห้คนเดียวนอนร้องไห้คนเดียวนะฮะอารมณ์เครียดอยู่กับตัวเราคนเดียวนะฮะ ทีนี้เขาล่ะเขาเป็นไพ่สามถ้วยค่ะสามถ้วยก็รักสามเศร้าอยู่แล้วค่ะถ้วยคือความรักมีสามคนมันก็มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ เขาก็ยังพยายามที่จะสานตรงเนี้ยให้มันอยู่ทั้งที่มีคนที่ในความคิดเขามีคนที่นอยนะเป็นคนที่มาก่อนหรือเป็นแม่ของลูกเป็นพ่อของลูกหรือคนที่รักเขาอะค่ะอารมณ์แบบนอยค่ะแล้วเพราะว่ามันเกิดการขัดแย้งกันเกิดขึ้นด้วยเรื่องของความสัมพันธ์เดือนนี้เขาก็ยังคงที่จะพยายามสานแล้วดึงความสัมพันธ์สามเศร้านี้ไว้อยู่นะคะแล้วก็ไพ่บอกว่าถึงแม้จะมีคนน้อยใจเสียใจหน่อยนะคะเขาก็ยังคงต้องทำแบบนี้อยู่แล้วก็ไพ่ของเขาโดย สามดาบมันเกิดมานานแล้วสามดาบก็รักสามเศร้าอยู่แล้วนั่นดาบที่ทิ่มอยู่ในหัวใจเนี่ยเขาก็ไม่สามารถเคลียร์ออกได้ค่ะปัญหามันก็เลยเรื้อรังและมีแนวโน้มว่า มันจะเกิด The Tower The Tower ก็คือ โป๊ะอีกนะคะโป๊ะอีกหรือเกิดเรื่องรุนแรงอีกมีเกณฑ์ทะเลาะมีเกณฑ์มีปัญหาหรือตัวเขาเองเนี่ยต้องระวังในเรื่องของอะไรที่เกิดขึ้นฉับพลันนะเป็นอุบัติเหตุก็ได้นะเป็นอะไรที่มันเหมือนฉับพลันนะคะแต่ถ้ามองไปในความรักเลยอ่ะมันอาจจะเกิดการจับโป๊ะหรือทะเลาะกับคนที่เป็นคู่เป็นคนรักเป็นคนที่กำลังมีปัญหากันอยู่นะคะนี่คือความสัมพันธ์หรือตัวตนหรือเรื่องราวในช่วงเดือนเมษาของคุณและเขานะทีนี้มาดูหน่อยค่ะว่า ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณค่ะ ความรู้สึกของเขานะคะที่มีต่อคุณนะชาวธาตุน้ำ คนที่คุณกำลังนึกถึงหน้าอยู่ตอนนี้คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้ค่ะหลับตาเบาๆนะเราลองนึกถึงหน้าเขาค่ะว่า เขานะคะ รู้สึกยังไงกับคุณJustice นะชาวราศีตุลมาเกี่ยวข้องได้นะคะคนที่ทำงานเกี่ยวกับคดีความกฎหมายคนคุมกฎต่างๆนะคนที่เป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจน6ไม้เท้าแล้วก็3ไม้เท้าจริงๆอ่ะความถูกต้องมันมีอยู่เขารู้ว่าคุณอ่ะพยายามเรียกร้องความยุติธรรมคุณพยายามจัดการทุกอย่างให้มันถูกต้องเขาเองก็อยากทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่ว่า6ไม้เท้าเขาก็ฝืนตัวเองไม่ได้เขายังต้องวนกลับไปทำสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆแล้ววันนี้เขารู้แล้วว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณกับเขาอ่ะ คุณกับเขาอ่ะมันงอนแง่นเหมือนบ้านที่ มันมีสามเสาค่ะบ้านที่มันมีสามเสาก็คือ บ้านที่มัน คอนแคนงอนแง่นนะฮะคอนแคนงอนแง่น ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วนะคะไม่แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วนะแล้วก็ เหมือนบ้านที่เสามันหักไปหนึ่งเสาอะค่ะแล้วคุณนะก็จับผิดเขาตลอดเวลานะเป็นควีนถือดาบคือ การจับผิดเนี่ยเพราะว่ามีประสบการณ์เลวร้ายการจับผิดเนี่ยเพราะคุณเห็นในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเขารู้ว่าคุณก็เก็บพลังงานนี้ไว้แล้วก็คอยมาจับผิดนะฮะด้วยเรื่องของการที่เขาแบ่งความรักไปให้คนอื่นเขาแบ่งการกระทำไปทำสิ่งอื่นสนใจคุณน้อยลงบางทีความสัมพันธ์ที่ เห็นไหมที่มันมีข่าวอะค่ะที่แบบแต่งงานได้5วันแล้วก็ต้องเลิกกันอะไรเงี้ยก็คือมันมีคนในครอบครัวหรือเรื่องของเรื่องราวอื่นๆนะคะเข้ามา เป็นตัวปัญหาได้บางทีเป็น บุคคลอื่นเป็น เข้ามาในเรื่องของชู้สาวบางคนมาในเรื่องของเงินมาทำให้มีปัญหาหรือครอบครัวมาทำให้มีปัญหานี่แหละค่ะนั่นแหละมันก็คือ ความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนคุณเจอกับสิ่งที่มัน เขารู้ว่าคุณเจอกับสิ่งนี้มาแล้วมัน เขาเรียกว่าอะไรมันมีผลกระทบตามมาก็คือคุณฝังใจแล้วก็คุณไม่เคยปล่อยวางเรื่องนี้คุณก็จับผิดเพราะว่าเขาอาจจะทำแบบเนี้ยมาหลายรอบแล้วเขาก็เลยรู้ว่า ความสัมพันธ์หรือบ้านที่เขาเคยมีความสัมพันธ์กับคุณเนี่ย เหมือนเสามันหักลงไปละมันจะเอ็นลงมันจะจบลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ความรู้สึกของเขาทีนี้มาดูคุณบ้างค่ะการที่คุณเฝ้ารอแล้วคุณเครียดอาจจะเก็บความรู้สึกอาจจะเศร้าอาจจะซึมเศร้าอยู่คนเดียวเนี่ย คุณนะคะคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อหรือว่าคุณคิดยังไงกับเขาคะขอดูหน่อยค่ะ The Lover รักทางเลือกที่เกิดขึ้นนะรักทางเลือกที่เกิดขึ้นนะไพ่ราศีเมถุนนะฮะ แล้วก็ Strength นะฮะ Strength ความต่างที่มีการพยายามควบคุมบางทีคุณบอกว่า คุณไม่สามารถควบคุมความรักที่มันเป็นรักทางเลือกที่มีโอ้โหทั้ง The Lover ทั้งสามถ้วยเลยเนี่ยคุณเหนื่อยแล้วว่ากับการประคองความสัมพันธ์นี้คุณเหนื่อยแล้วกับการที่ต้องมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นทางเลือกเป็นรักที่เลือกไม่ได้เป็นรักที่จัดการในความสัมพันธ์ไม่ได้ไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเบื่อนะคุณจะต้องวนเวียนอยู่กับสิ่งนี้อีกนานเท่าไหร่นะเหมือนคุณพยายามจะเมื่อไหร่มันจะจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามไม้ก็มาอีกแล้วนะเขาก็ได้สามไม้คุณก็ได้สามไม้คุณเองก็รู้เหมือนกันว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่รอดมันอาจจะ คือสามหมดเลย สามเศร้าหมดเลยนะก็คือคุณรู้สึกแย่มากๆแล้วค่ะก็คือคุณอาจจะมองว่าบ้านของคุณเนี่ย เสามันหักไปละหนึ่งเสามันจริงๆอ่ะในความรู้สึกคุณมันไม่น่าจะหนึ่งเสาแล้วล่ะมันอาจจะเหลือหนึ่งเสาก็ได้นะแต่ในไพ่มันขึ้นมาเป็น3เสาอ่ะบ้านที่มันเหลือ3เสามันก็ คอนแคนงอนแง่นแล้วคุณก็พยายามมองไปหาสิ่งที่มันจะดีกว่าหรืออยากจะเปลี่ยนอะไรที่มันดีกว่าพยายามมองไปไกลๆนะคะจะทำยังไงอะไรเงี้ยแต่มันยังมืดมนหนทางอยู่ค่ะในความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเจอเนาะคุณก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างแบบ เครียดค่อนข้างไม่ไหวนะคะก็คือกลายเป็นว่าไปเก็บตัวแล้วก็รอประเมินสถานการณ์อยู่แบบเงียบๆนะคะเพราะว่าอะไรชาริออตอะสู้มานานแล้วอะวางแผนไม่ว่าจะจัดการยังไงทุกอย่างก็ยังคงเป็นภาวะเดิมๆเป็นแบบเดิมๆอะค่ะ ทีนี้มาดูหน่อยค่ะ มาดูว่า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะฮะ ประจำวันที่ ประจำเดือนเมษาค่ะประจำเดือนเมษามีแนวโน้มจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะในช่วงเดือนเมษานี้ค่ะ4ดาบนะคะตัวคุณจะอยู่ในพื้นที่เหมือนที่เป็นเลยอันนี้9ดาบมาเป็น4ดาบคุณจะส่องจะมองค่ะแอบส่องแอบมองเหมือนกับ7เหรียญที่เฝ้าดูพฤติกรรมของเขาค่ะระหว่างคุณนะมันยังมีข้อตกลงสัญญานะคะการที่ต้องเกี่ยวข้องกันอยู่นะเขาพร้อมที่จะเริ่มชีวิตใหม่นะเขาพร้อมที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆเลยนะ ชีวิตเขาพยายามหาความสุขให้กับตัวเองถ้าพวกคุณมีลูกนะลูกนั่นแหละก็เป็นสิ่งที่ยังจะดึงเขาไว้อยู่นะแต่ในเดือนนี้ความสัมพันธ์คือคุณจะเห็นพฤติกรรมเขาเยอะมากขึ้นแล้วก็ยังคงติดอยู่ในข้อตกลงสัญญาบางคนเป็นทะเบียนสมรสบางคนยังต้องเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่นแต่ของเขานะพลังงานมันคือคุณนิ่งอะค่ะคุณจะไม่อยากพูดไม่อยากคุยหรือว่าอยากให้เรื่องนี้มันผ่านไปคุณจะอยู่ในระบบรักสามเศร้านี้ต่อเขาก็จะหันหลังไปแบบ อย่างที่บอกค่ะใช้ชีวิตของเขาแบบไอ้นี่เลยนะ ระหว่างพวกคุณมันคือความนิ่งค่ะเขาหันหลังไปแบบสนุกสนานของเขาค่ะแล้วคุณก็แค่แบบ เงียบๆ7เหรียญมาอีกแล้วนะคะ7เหรียญมาแล้วอ่ะ การที่จะพูดจะเคลียร์กันอ่ะค่อนข้างน้อยค่ะเพราะคุณได้พูดไปแล้วแต่เขาทำไม่ได้ค่ะเขาทำไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นว่า เขาเรียกว่าอะไรดี อยู่แบบเงียบๆอยู่แบบ ในพื้นที่ของตัวเองเฝ้ามองสถานการณ์เหมือนใช้เวลานะคะเรียกว่าใช้เวลาเยียวยาดีกว่านะใช้เวลาเยียวยาเพื่อหาทางออกค่ะนะคะของคุณอ่ะ ทีนี้นะคะทีนี้มาดูกันค่ะ มาดูซิว่านะคะ ไพ่นะสรุปไพ่แนะนำอยากบอกอะไรกับคุณคะนะขอไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับชาวธาตุน้ำหน่อยค่ะ ใครได้ยินบ้าง <laughs> ท้องร้อง <laughs> ขออภัยนะคะใครได้ยินท้องร้องบ้าง ขออภัยนะคะตัดต่อไม่เป็นนะคะถ้ามีเสียงผิดพลาดประการใดมีพูดผิดพลาดประการใดนะคะก็ ทางนี้ตัดต่อไม่เป็นนะคะหรือว่าตัดต่อได้แหละแต่มันต้องเรียนรู้แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรจุกจิกนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะขออภัยนะถ้าเกิดว่าพูดผิดมีเสียงโน่นนี่นั่นหมาเห่านะที่บ้านเลี้ยงหมาเยอะนะคะก็ขออภัยด้วยใครที่รอคลิปนะคะกลับมาแล้วเนาะฝากเป็นกำลังใจคอมเมนต์ติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยโอ้โหไพ่นะคะไพ่เตือนว่า คุณอย่าพยายามเปลี่ยนคนคนนี้ หรือ ทำอะไรที่คิดว่ามันจะกลับมาดีอะค่ะถ้าคนที่เขาได้นอกใจไปแล้วมีคนอื่นไปแล้ววันนี้เขาจะพยายามทำไพ่ใบนี้มันแปลว่าเขายังถือสองมือแล้วก็วางเฉยค่ะแต่การกระทำของเขาคือชีวิตฉันเป็นแบบนี้แล้วนะฮะเก้าถ้วยอิสระนะฮะเดอะฟูไม่มีใครล้างเขาได้อีกแล้วนะฮะอยากใช้ชีวิตของเขาแบบนี้ฉะนั้นไพ่มาเตือนคุณว่า อย่าพยายามคาดหวังหรือการรอของคุณเนี่ยรออะไรรอให้ตัวเองเยียวยาจิตใจให้ได้แล้วก็หาทางออกนะฮะการรอ ใช้เวลาเพื่อเยียวยาของคุณในครั้งนี้คือการรอให้ทุกอย่างมัน ให้ใจเรามันดีขึ้นมากกว่าเนี่ยไม่ใช่ว่ารอจะให้เขาดีขึ้นนะเพราะว่าถ้าจากไพ่ที่เตือนมาในเดือนนี้คุณก็จะเจอคนที่ปล่อยคุณอยู่คุณอยู่ในห้องใช่ไหมเขาก็จะปล่อยคุณอยู่อย่างนั้นนะฮะจริงๆคุณกับเขาอ่ะ มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะถ้าถามว่าเขาจะถือคุณไว้ไหมถือไว้ค่ะมันเป็นหน้าที่มันเป็นความรับผิดชอบหรือมันแค่ยังเอา ทางออกให้มันโล่งไม่ได้นะทางออกโล่งก็คือคุณอาจจะเป็นต้นไม้ที่เขายังต้องดูแลอยู่ฉะนั้นเขาจะถอนต้นไม้นี้ออกไปมันก็ไม่ได้เพราะคำว่าครอบครัวคำว่ามาก่อนหรือว่ามาหลังก็ช่างเพราะมันผูกพันไปแล้วนะคะ ทีเนี้ย แต่เขาก็ยังอยากที่จะมีอิสระเขายังอยากที่จะใช้ชีวิตของเขาไปไม่ว่าคุณจะเป็นคนมาก่อนหรือมาหลังบอกได้เลยว่าคนคนนี้ทำให้คุณทุกข์ได้ทั้งสองทาง คุณมาก่อนเขาคุณก็ทุกข์ได้คุณมาทีหลังก็ทุกข์ได้เพราะว่าถ้าไพ่สองใบนี้บอกได้เลย อันนี้เจ้าชู้ที่สุดในไพ่78ใบอันนี้ลองลงมาฉะนั้นใช่เลยค่ะคุณได้อันดับ1อันดับ2รวมกันอยู่ในนี้นะคะคุณได้ไปเลยนะ เต็มนะก็ฉะนั้น ถ้าคุณจะเปลี่ยนเขาให้เขากลับมาเป็น คนที่ดีนะคนที่รักคุณเหมือนเดิมหรือคนที่จะประคองความสัมพันธ์ไปเหมือนเดิม ไม่ได้แล้วนะคะไม่ได้แล้วนะมันเปลี่ยนเขาไม่ได้แล้วค่ะคือวันนี้คุณต้องเปลี่ยนตัวเองอย่างเดียวเลยค่ะให้เวลาที่คุณกำลังให้เวลากับตัวเองเนี่ยก็เป็นเวลาที่เยียวยาความรู้สึกคุณนะฮะให้เวลาเป็น เครื่องเยียวยาความรู้สึกคุณแล้วกันว่า คุณควรจะทำยังไงอยู่ไปอีกพักหนึ่งฉัน เขาเรียกว่าอะไรรักษาปีกก่อนนะปีกตอนนี้ปีกหักอยู่นะปีกหักอยู่รักษาปีกให้หายแล้วก็บินไปเป็นแบบหงส์ค่ะอย่าไปเป็นเหมือน อะไรนะแรงหรืออะไรอย่างงี้นะไม่เอานะบินไปก็บินไปให้ได้แบบหงส์ค่ะก็คือแบบเยียวยาตัวเองแล้วก็บินออกไปแบบสง่าแล้วก็มั่นใจค่ะให้มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ นี่ก็เป็นแค่เรื่องราวโดยรวมนะคะอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เท่านั้นนะไม่ใช่ดวงของใครนะคะอย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้น ไพ่เซียมซีอี้จริงค่ะนะคะโอ้โหโคตรตรงเลยนะคะโคตรตรงเลยขอใช้คำนี้นะเพราะว่าเหมือนกับที่อ่านไพ่มาใบที่51นะคะ รอคอยโอกาสที่ดีระงับจิตใจอย่าวู่วามเห็นไหมคะก็บอกว่าให้คุณรอคอยแล้วก็ เยียวยาปีกตัวเองให้ดีขึ้นดามให้แข็งแรงนะคะเมื่อมันแกะ ตัวดามออกไปเนี่ย นะคะคุณก็จะ ปีกคุณก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิมและบินไปแบบสง่าไม่ต้องแบบ ทุกข์ร้อนหรือนะคะทุกข์ร้อนหรือเสียอกเสียใจอะไรกับมันอีกแล้วนะคะนะฉะนั้นใช้เวลานะคะรอเวลาเพื่อระงับจิตใจอย่าวู่วามนะคะทำอะไรก็ใจเย็นๆนะเพราะว่าเจ็บมาแล้วนี่นะเจ็บสุดก็เจ็บมาแล้วฉะนั้นมันจะเจ็บกว่านี้ได้อีกเหรอนะคะอ่ะมาดูซิว่าถ้าเขาพูดกับคุณนะหนึ่งประโยคที่เขาอยากบอกคุณซิวันนี้นะเขาอยากพูดว่าอะไรนะ อัศวินถือไม้เข้าใกล้กันก็ทะเลาะความสัมพันธ์มันมีแต่การแค่ประคับประคองไปแล้วก็มีแต่คำพูดที่พูดใส่กันThe Moon เขาเองก็ทำผิดค่ะ The Moon เขาก็รู้ว่าเขาทำผิดแต่ว่าแล้วมันก็เป็นเงาตามตัวเขาฉะนั้นปัญหาที่อยู่เนี่ยเขารู้ได้เลยว่ามันไม่มีทางแบบ เข้าใกล้กันหรือว่าทำดีแบบอะไรที่ได้อีกแล้วอะค่ะเพราะมันเหมือนกันเข้าใกล้กันก็มีแต่ร้อนมีแต่ทะเลาะนะฮะการเงียบเป็นเรื่องที่ดีที่สุดโอเคก็ อยู่เงียบๆอยู่แบบเศร้าไปก่อนนะคะอารมณ์เขาอยากบอกแบบนี้ค่ะก็คือห่างกันก่อนละกันอะไรเงี้ยค่ะเนาะ โอเคค่ะชาวธาตุน้ำขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ